สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะสำหรับวันจันทร์วันนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่สองนะครับคลิปแรกก็คือที่ครูสรุปจากรถคาวาซากิบอสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไป นะครับอันนี้คลิปที่สองนะครับก็สืบเนื่องมาจากว่ามีท่านผู้ชมใน YouTube ช่องของครูเนี่ย เขาคอมเมนต์มาถามว่า เอาน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ ที่มีความหนืดมากๆเยอะๆมาเติมใส่ในรถมอเตอร์ไซค์ได้ไหม แล้วก็บอกตัวเลขมาด้วยว่า ศูนย์จุดแปด ก็มันมีมันมีข้อมูลมาแค่นี้นะครับ ที่รู้ในเบื้องต้นอย่างหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยใช้น้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปด ลิตรหรือแปดร้อยซีซี ส่วนไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ย คือครูก็ไม่รู้นะน้ำมันเครื่องของคุณเนี่ยจะเป็นเกรดธรรมดาเป็นกึ่งสังเคราะห์เป็นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเป็นเบอร์อะไรยังไงบ้างนี่คือครูไม่รู้เพราะบอกจะเพียงว่าหนืดหนืด แล้วน้ำมันเกียร์เนี่ยคือครูก็เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าไปเอาน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย ที่มันเป็นเบอร์เก้าสิบ นะหรือสักครู่นะครับ อ่าอย่างครูเนี่ย ใช้รถกระบะมิตซูบิชิไททันอยู่นะแต่ของครูเป็นเครื่องตัว สี่ ดี ห้าสิบหก มันก็จะมีการใช้น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยอันเนี้ยมันเป็น จี แอล ไฟว์ จี แอล ห้า เบอร์แปดสิบ อันนี้คือครูเช็คระยะที่ศูนย์อยู่นะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ warranty เอาไว้ กับอีกตัวหนึ่ง จะเป็น จี แอล สาม เป็น เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู แปดสิบห้า ดับเบิลยู ตัวเลขอาจจะไม่ชัด เพราะว่ามันโดนไอ้น้ำมันเก่าไหลมามันเลยเลือนๆไปหน่อยหนึ่ง นะซึ่งครูไม่แน่ใจนะเจ้าของคำถามเนี่ยเขาถามถึงน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์อย่างนี้หรือเปล่า ทีนี้เมื่อครูไม่ได้เข้าใจตรงนั้นอย่างถ่องแท้เดี๋ยวเวลาครูตอบมันอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ เคยทำคลิปบอกไปแล้วว่า <coughs> เวลาเขาผลิตรถหนึ่งคันมาขายคุณเนี่ย เขาต้องดูก่อนว่ารถคันนั้นเนี่ยความจุกระบอกสูบเนี่ยกี่ซีซี แรงม้าแรงบิดสองจังหวะสี่จังหวะใช้งานแบบไหนสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไร แล้วหนึ่งในเรื่องของการผลิตรถมาขายเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของความประหยัด อ่ามีบริษัทรถบริษัทไหนไหมครับเวลาผลิตรถมอไซค์พูดถึงรถมอไซค์เล็กๆทั่วๆไปนะ แล้วบอกว่า รถของผมเนี่ยรับประทานยัดหาน้ำมันยังกระอูดเลย เออมีบริษัทไหนกล้าโฆษณาอย่างนี้ไหมครับแล้วถ้าเกิดเขาโฆษณาไปอย่างเงี้ยครูก็อยากจะถามว่าถ้าชาวบ้านตาสีตาสาทั่วๆไปเนี่ยรวมทั้งครูเนี่ยอายุห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย ครูจะไปซื้อมาใช้ไหมครับรับประทานยัดหาแดกน้ำมันยังกระอูดอย่างเงี้ย คือครูก็ไม่ซื้อครับเพราะส่วนใหญ่ที่คนใช้รถทั่วๆไปคือก็จะต้องมีเรื่องของความประหยัด ก็จะต้องมาโฆษณาว่าเอ้ยรถฉันเนี่ยน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรเนี่ยวิ่งได้ร้อยกิโล อีกยี่ห้อหนึ่งผลิตมาก็เอาข้อมูลมาเกทับเอ้ยของฉันน่ะหนึ่งลิตรน่ะวิ่งได้ร้อยยี่สิบกิโล กิโลเมตรประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะถูกออกแบบมาจากทางโรงงานจากทีมวิศวกรว่าควรจะใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดมาตรฐาน เอส เอ อี เนี่ยจะเป็น monograde เกรดเดียวหรือจะเป็นเกรดรวม multigrade ก็เป็นหน้าที่ของทีมวิศวกรทีมโรงงานผู้ออกแบบ ครูก็ต้องปฏิบัติตามนั้นก่อน แต่เราก็อย่าลืมว่าเมื่อผ่านการใช้งานไปซึ่งครูก็ทำหลายๆคลิปแล้วว่า ต่อให้คุณใช้น้ำมันเทพแค่ไหนดีแค่ไหนรักษาสภาพรถดีอย่างไร เวลาเครื่องยนต์มันทำงานลูกสูบมันเคลื่อนที่ขึ้นลงมันก็จะเอาแหวนลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงตามไปด้วย แล้วไอ้ลูกสูบกับแหวนลูกสูบก็จะต้องเกิดการเสียดสีกับอะไรครับผนังกระบอกสูบ เพราะนั้นต่อจะให้น้ำมันเทพแค่ไหนเมื่อโลหะกับโลหะเสียดสีกันก็ต้องเกิดการสึกหรอ พอมันเกิดการสึกหรอถ้าพูดตามภาษาภาษาชาวบ้านทั่วๆไปก็มักจะบอกว่าเครื่องหลวม จริงๆเวลารถมันไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ยมันมีสาเหตุอีกหลายสาเหตุแต่ใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่ พอรถเราไม่มีเรี่ยวแรงเมื่อไหร่กินน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่มีปัญหาควันไหลออกท่อเมื่อไหร่ เรามักจะคิดเองเออเองว่าเครื่องหลวม นะ รถของคุณเนี่ยเขาให้เติมน้ำมัน ศูนย์จุดแปด แปดร้อยซีซี คุณก็ลองใส่ไปสักลิตรครึ่งดูก็ได้รถใหม่ๆเนี่ยแหละลองใส่ไปลิตรครึ่ง แล้วคุณก็ไปลองวิ่งดูว่า ควันท่วมควันไหลที่หม้อกรองมีน้ำมันเครื่องขึ้นไปแฉะไหมยิ่งร้อนรถมันวิ่งออกไหม ก็ปรากฏว่าก็ควันไหล รถวิ่งไม่ออกยิ่งร้อนยิ่งอืด เครื่องหลวมเหรอ รถเครื่องคุณไม่ได้หลวมเลยครับแต่เพราะอะไรครับคุณเติมน้ำมันเครื่องไปเกิน นะ ทีนี้ไม่ต้องเติมเกิน ใช้ตามปริมาณที่กำหนดอันนี้คือครูยกตัวอย่างนะครับครูยกตัวอย่างว่า อย่าง Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ย เขาใช้น้ำมันเครื่องพื้นฐานก่อนเลยนะครับกึ่งสังเคราะห์ เป็นชนิด multigrade หรือเกรดรวม สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างจะใส เพียงพอต่อการใช้งานตามปกติ อันนี้ตัวเลขคือครูสมมุตินะใช้ ศูนย์จุดแปด ลิตร จากนั้นคุณลองไปเอาน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายรถยนต์เนี่ย เอาสักเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบ เอาสักเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบไปซื้อมาสักลิตรหนึ่ง แล้วคุณก็ตวงใส่เข้าไปในเครื่อง ศูนย์จุดแปด ตามสเปคมาตรฐานของรถคุณ แล้วคุณก็ลองไปวิ่งดูว่า รถของคุณเนี่ยมันวิ่งออกไหมการเปลี่ยนเกียร์การเข้าเกียร์เนี่ย มันนิ่มนวลเหมือนปกติไหม นะฮะ เพราะย้ำอยู่เสมอว่า <coughs> เราต้องทำตามมาตรฐานผู้ผลิตไว้ก่อนเขาเรียกว่ามีตุ๊กตาเป็นเบื้องต้น แต่ถ้ามันผ่านการใช้งาน แล้วชิ้นส่วนมันเกิดการสึกหรอ แต่เรายังไม่มีงบประมาณในการที่จะซ่อมแซมจะคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนก้านอะไรก็แล้วแต่งบประมาณยังไม่เพียงพอ แต่จำเป็นต้องใช้รถทำมาหากินยืดเวลาประวิงเวลาต่อไปก่อน ในกรณีอย่างนั้น เราก็จะแก้ไขปัญหาปลายเหตุโดยการขยับเบอร์น้ำมันเครื่องขึ้น เช่นจากของเดิมลงท้ายด้วยสามสิบ คุณก็ลองขยับไปลงท้ายด้วยเบอร์สี่สิบแล้วลองดูว่าเมื่อมันเป็นสี่สิบเนี่ยปัญหามันทุเลาลงบ้างไหม แล้วเป็นที่พอใจหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดขยับไปสี่สิบคุณยังไม่พอใจยังมีปัญหากินน้ำมันเครื่องอยู่ พอคราวหน้าคุณก็ลองขยับไปเป็นอะไรครับลงท้ายด้วยเลขห้าสิบ คือครูไม่สามารถไปตอบได้เลยว่า ถ้ารถของคุณมีปัญหากินน้ำมันเครื่องควันไหลมากเลย จากน้ำมันเบอร์นี้ให้ขยับไปเป็นเบอร์นี้เลยอันนี้คือครูตอบไม่ได้ เพราะพฤติกรรมการขับขี่รถระยะทางในการขับขี่สภาพรถครูไม่ได้เห็น นะฮะ ก็คือจะตอบให้อย่างนี้นะครับว่า เอาน้ำมันที่มีความหนืดเยอะๆไปเติมเนี่ย มันไม่ได้เหมาะสม นะแต่ตรงนี้มีคำว่าแต่ ครูก็อยู่ในกลุ่มช่างหลายๆกลุ่ม นะแล้วก็จะเจอโพสต์ของนายช่างหรือร้านหลายๆร้านอันนี้คือครูไม่ได้ไปแซะไปบูลลี่เขานะครับ แล้วก็จะมีผู้ชมหลายๆคนผู้ใช้รถ user เนี่ยแหละ ก็บอกว่า ฉันก็เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า มันเรียนกับครูคือครูต้องมีสื่อสมมุตินะ คุณเนี่ย มีรถหลายคันมีทั้งมอเตอร์ไซค์สองจังหวะสี่จังหวะมีทั้งรถเกียร์รถสายพาน มีทั้งรถเก๋งเครื่องเบนซินรถเก๋งเครื่องติดแก๊ส รถกระบะเครื่องยนต์ดีเซล อ่ามีรถเยอะ แล้วเวลาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยบางทีมันไม่ได้ใช้หมด มันจะมีน้ำมันเครื่องเหลืออยู่น้ำมันเครื่องใหม่แต่มันเหลืออยู่ แล้วก็จะมีคำถามตรงนี้ว่า เอามาเทเทรวมกันผสมกัน แล้วเอาไปเติมใส่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นโน้นได้ไหม ถ้าคำถามนี้มาถามครู อย่างน้อยๆคนที่เขาเป็นครูอยู่ในสถานศึกษาเนี่ย เขาก็ต้องมีความรู้ตามหลักวิชาการอยู่บ้าง เขาก็จะตอบเพื่อไม่ให้ทำไมครับปัญหามันเข้ามาหาตัวเองว่า จริงๆแล้วไม่สมควรจะทำ ไม่สมควรจะเอาน้ำมันเครื่องต่างยี่ห้อ ต่างเกรดต่างชนิดต่างมาตรฐานมาเทรวมกันแล้วเอาไปใส่ในรถของคุณ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถกระบะมันไม่สมควร แต่พอเวลาครูตอบไปว่าไม่สมควรหรือช่างร้านนั้นเขาก็มีความรู้ตามหลักวิชาการดี อ่ะเขาก็ตอบคล้ายๆครูแหละไม่สมควร มันจะต้องมีผู้ชมประเภทหนึ่ง คนใช้รถประเภทหนึ่งจะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ผมก็เอาน้ำมันตัวนั้นตัวโน้นตัวนี้เอามาเทรวมกัน แล้วก็ใส่อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะผม ไม่เห็นรถผมมันเป็นอะไรเลย เออ ทีนี้ไอคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถามก็จะเริ่มสับสนละ ไอคนเนี้ยเป็นครูคนเนี้ยเป็นช่างอยู่ร้านดีมีมาตรฐานเลยเขาบอกว่าไม่สมควร แต่นายกสมมุติเป็นพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยบอกกูทำมาเยอะไม่เห็นพังเลย กูจะเชื่อใครดี นะ ถ้าเชื่อในกอเชื่อพี่ปุ้ย แล้วเกิดรถของคุณเนี่ยมันมีปัญหาชิ้นส่วนในเครื่องมันใกล้จะพังมิพังแหล่อยู่แล้วอ่ะ เออแล้วคุณดันทันตามที่นายกอพี่ปุ้ยแนะนำมา แล้วมันพังมา คุณก็ไปถามหาความรับผิดชอบ จากนายกอหรือพี่ปุ้ย เพราะครูกับช่างบางคนนายช่างบางร้านเขาก็บอกแล้วว่าไม่สมควรจะเอามาผสมรวมกัน เนื่องจากน้ำมันเครื่องต่างเกรดต่างชนิดต่างมาตรฐาน ไอสารเคมีหรือสารปรุงแต่งมันทำไมครับ มันไม่เหมือนกัน นะฮะ ท่านรู้จักอาหารชนิดหนึ่งไหมครับที่เรียกว่าจับฉ่าย อันนี้เท่าที่ครูไปศึกษาเรียนรู้มา คือเกิดจากสมัยหนึ่งเนี่ยชาวจีนพ้นทะเลเนี่ยเขาเริ่มอพยพมาอยู่ในเมืองไทยหนีร้อนมาพึ่งเย็น สมัยนั้นเมื่อเข้ามาใหม่ๆเราได้ยินว่าอะไรครับเสื่อผืนหมอนใบ อาหารการกินฐานะเขาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนในปัจจุบัน เวลาเขาทานอาหารเหลือ เขาก็จะเอาอาหารเนี่ย อะไรอะผัดนั่นโน่นนี่หลายๆอย่างมาทำไมครับเทรวมในหม้อเดียวกัน แล้วก็เอามารวมทำเป็นอาหารกินเพื่อประทังชีวิตให้มีชีวิตอยู่รอดเช้ามาจะได้ไป ไปลากรถอะไรของเขาได้ไปเป็นกรรมกรแบกข้าวในโรงสีอะไรของเขาได้ น่ะอาหารอย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าจับฉ่าย คือเอาหลายๆอย่างมาเทรวมกันแต่ต้องยังไม่บูดยังไม่เสีย แต่ในปัจจุบันอย่างแม่ครูเนี่ยสมัยพ่อครูอยู่เนี่ยแกก็ทำแกงจับฉ่าย แต่ไม่ใช่จับฉ่ายที่ว่าเอาไอ้อาหารนั้นอันโน้นอันนี้เหลือๆมาเทรวมกันนะ แต่เป็นอาหารใหม่ๆมีผักมีหมูมีเนื้ออะไรเนี่ย อ่าแม่ก็ไปซื้อมาแล้วก็มาทำก็ยังเรียกว่าอะไรครับจับฉ่าย นะฮะทีนี้ถ้าเกิดครูเปรียบเทียบอย่างเงี้ยในปัจจุบันสมมุตินะท่านเนี่ยฐานะท่านก็มีอันจะกินอ่ะพออยู่พอกิน อ่าไม่ได้ร่ำรวยแล้วแต่ว่า ฐานะปานกลาง เสร็จแล้วท่านก็ไปถามเพื่อนน่ะที่กินข้าวกลางวันเพื่อนร่วมงานที่ที่ที่ทำงาน สมมุตินะแต่ละคนทานข้าวแล้วเหลืออยู่พี่ปุ้ยกินอะไรก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ครูกินอะไรก๋วยเตี๋ยวผัดไทยโจกินอะไรโจกินอะไรผัดกะเพราหมู อ่า โยชินกินอะไรครับ ข้าวข้าวผัด อ่าแล้วก็ อะไรวะ พิพิพัฒน์เออ กินอะไรดีอ่ะ ข้าวขาหมู อีกคนหนึ่งไอโอกินข้าวมันไก่อีกคนกินข้าวหมูแดง สิบคนไอเฮียตีด้วยสั่งมาสิบเมนูแล้วสมมติมันเหลือคุณก็ลองไปขอเขาดูว่าเฮ้ยอาหารที่พวกแกกินเหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำไมครับเทรวมในหม้อเดียวกันแล้วเย็นเนี่ยคุณกล้ากินไหมครับ อันนี้เราพูดถึงคนปกตินะแต่ถ้าเกิดเป็นพระพระทางสายป่า ที่เวลาท่านไปบิณฑบาตแล้วญาติโยมใส่อาหารมาให้แล้วท่านก็เทลงไปในบาตรอันเดียวกันแล้วท่านฉันเนี่ยอันนั้นก็คือเรื่องส่วนของพระท่านฉันของท่านได้ แต่เราถามตัวเราก่อนว่าคุณทำอย่างนั้นเนี่ยคุณกินอาหารอย่างนั้นน่ะสิบอย่างมาเทรวมในหม้อเดียวกันคุณกล้ากินไหม ถ้าคุณไม่ได้ตกระกำลำบาก แต่ตรงเนี้ยมันพอมันเป็นน้ำมันเครื่องและหลายอย่างบางทีเราทำไมครับเราเสียดาย เอาอะไรครับปตท.กึ่งสังเคราะห์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สมมุติเหลือสองร้อย เอาวาโวลีน ห้า ดับเบิลยู สามสิบ fully synthetic สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือสองร้อย มาเทรวมกันได้เท่าไหร่ละสี่ร้อย แล้วก็เอาอะไรครับอ่ะเอาน้ำมันเครื่องมอไซค์ก่อน ยามาลูปครับสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอ่ะเดี๋ยวครูดูอ่ะนะ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อันนี้สังเคราะห์ร้อยนะ fully แต่อันเนี้ยปตทแรกที่ครูหยิบมาเนี่ยอันนี้แค่ semi เห็นไหมฮะ มันมันเบอร์ เอส เอ อี อันเดียวกันแต่มาตรฐานมันคนละมาตรฐาน สามแล้วนะ แล้วคุณก็เอาอะไรครับ เอาน้ำมันเครื่องของโยโกลูป แล้วน้ำมันเครื่องกระป๋องเนี่ย เอาไปเติมได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล สมมุติเหลืออีกสองร้อย สี่กระป๋องละเท่าไหร่ครับแปดร้อย แล้วก็เอา น้ำมันเฟืองท้ายเอาอันนี้ว่าน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ของรถกระบะมิตซูบิชิ อ่า จี แอล สาม เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู แปดสิบห้า ดับเบิลยู อีกสองร้อย มาเทรวมกันห้ากระป๋องนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับหนึ่งลิตร แล้วมีรถอะไรบ้างที่ใช้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายปกติหนึ่งลิตรสมมุตินะครับ Honda Nova Sonic เฮ้ยอันนี้คิดเองนะ เฮ้ยเรานี่ทำไมครับประหยัดดีแท้เนาะเอาไอ้นั่นอย่างละสองอย่างละสองอย่างละสองมาเทรวมกันได้หนึ่งลิตร แล้วก็เอาไปใส่ในรถ Honda Nova Sonic อันนี้ท่านก็ต้องลองใช้ดูว่าต่างยี่ห้อมากันคนละยี่ห้อมากันคนละมาตรฐานมากันคนละค่าความหนืดสีน้ำมันสารเคมีปรุงแต่งไม่เหมือนกัน ท่านก็ไปลองใช้ดู ถ้าเกิดสว่าท่านใช้อย่างเงี้ยมาสิบปีเหมือนทำวิจัยอะ ซีลต่างๆลูกยางซีลก้านวาล์วแผ่นคลัตช์ไม่บวมไม่อะไรเลยนะครับเออลูกสูบแหวน สะอาดดีเลยอันนี้ท่านค่อยมาสรุปว่า อันเนี้ยผมผ่านมาแล้วสิบปีรถผมไม่พังเลย แต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาห้ากระป๋องเมื่อกี้เนี่ยมาเทรวมกัน แล้วได้หนึ่งลิตร แล้วท่านเอาไปใส่ในรถ Honda Nova Sonic แล้วท่านเจอปัญหาขี่ๆไป แผ่นผ้าคลัตช์หลุดล่อน วันที่ท่านเอาน้ำมันเครื่องมาเทผสมรวมกัน สมมุตินะ มันต่างสารเคมีกันท่านลองเอามือไปจับที่กระป๋องเฮ้ย มันร้อนผิดปกติ ท่านลองดมกลิ่นดูปกติปตทตัวเนี้ยเขาจะมีกลิ่นหอมๆอยู่ นะฮะ มันจะมีกลิ่นหอมๆอยู่แต่ปรากฏพอท่านเอาห้าชนิดไปเทรวมกันปรากฏว่ามันกลายเป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวอย่างเงี้ยเป็นนมเปรี้ยวเป็นโยเกิร์ตอย่างเงี้ย เออ ท่านก็จะได้คำตอบเองว่ามันสมควรไหม เพราะครูบอกแล้วว่าครูจะไม่หาเรื่องใส่ตัวเองโดยไม่จำเป็นครับ นะ เพราะครูก็ไม่ได้มาทำวิจัยเรื่องพวกนี้ว่าเอายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาผสมรวมกันแล้วมันจะใช้ได้ดีหรือไม่ได้ดี เวลามีชาวบ้านเอารถมาให้ทำ แล้วเครื่องยนต์ชิ้นส่วนภายในมันสกปรกเมื่อสมัยก่อนยังไม่มีน้ำยาล้างห้องเครื่องหรือน้ำยาล้างเครื่องขายก็อะไรครับเบนซิน ดีเซล น้ำมันก๊าซล้างกันไป แต่หลังจากที่มีคนเขาคิดค้นสูตรน้ำยาล้างเครื่อง นะจะยี่ห้อยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็แล้วแต่ครูก็แค่ทำไมครับไปซื้อมาขวดหนึ่งลิตรหนึ่งเท่าไหร่แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ ร้อยหนึ่งคือครูใช้อย่างนี้ครับสบายใจ นะฮะ ไม่เหม็นไม่แสบมือไม่ไหม้มือไม่ไม่บวมไม่อะไรก็ว่านไป ปรากฏว่าท่านไปดู YouTube ช่องหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำสูตรผสมน้ำยาล้างเครื่องกันเอง ขั้นที่หนึ่งให้ท่านไปหาน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างสุขภัณฑ์มาสมมุตินะเขาระบุยี่ห้อเลย ยี่ห้อไก่ จากนั้นให้ท่านใช้อะไรครับผงซักฟอกระบุยี่ห้อด้วยนะเออยี่ห้อ ยี่ห้อ เค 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 แล้วก็ให้ท่านทำไมครับเอาน้ำมันเบนซินมาเอาน้ำมันดีเซลมา แล้วก็ทำไมครับ เอาไอ้อะไรนะ อ่าที่เขาเมื่อก่อนครูใช้ขัดพื้นอยู่เนี่ย โซดาไฟ เอามาใส่ มันเป็นสูตรเฉพาะร้านเขาแล้วเกิดท่านผสมผสมอยู่เนี่ยเหมือนที่เขาบอกว่าเวลาท่านล้างห้องน้ำเนี่ยท่านอย่าล้างห้องน้ำด้วยไอ้ตัวนี้แล้วอย่าเอาตัวนี้ไปเพราะว่า มันจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมี พอมันเกิดปฏิกิริยาทางเคมีปุ๊บมันจะกลายเป็นก๊าซพิษหรือแก๊สพิษ แล้วท่านก็ล้างอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำก็ไม่ได้สนามฟุตบอล ไม่ใช่สนามเซปักตะกร้อลมก็ไม่ได้พัดโกกระบายท่านก็ทำไมครับ สูดดมเอาไอไอพิษเข้าไป พอสูดดมเข้าไปมากๆเข้าปอดท่านก็มีปัญหา แล้วพอเวลาหนักๆเข้าท่านยังไม่ได้ออกจากตรงนั้นห้องน้ำท่านสกปรกมากท่านอาจจะทำไมครับ เป็นลมหมดสติไปแล้วไม่มีใครเห็นอยู่ท่านก็ทำไมครับ เสียชีวิต เพื่อความสบายใจลิตรหนึ่งเท่าไหร่ครับแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งก็คือซื้อเข้ามาครับนะ แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะลองผสมเองท่านก็ลองไปผสมแต่ที่แน่ๆเวลาท่านใช้โซดาไฟ ท่านใช้อะไรครับน้ำยาล้างสุขภัณฑ์ห้องน้ำมันกัดสิ่งสกปรกอ่ะกัดแข้งกัดชิ้นส่วนขาวจั่วเลยครับ แต่ถ้าเกิดท่านล้างไม่เกลี้ยง สิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับขี้เกลือขี้กลากครับ แล้วเกิดท่านไปล้างรถเครื่องยนต์ตัวเนี้ยอันเป็นที่รักของท่านเสร็จเนี่ยแล้วขี้เกลือขี้กากแม่งขึ้นน่ะ เออ ท่านก็ตามไปตำหนิไปต่อว่าเขาเอาเองก็แล้วกัน นะฉันใดก็ฉันนะครับคือครูก็บอกว่าครูไม่มีสูตรนะครับ น้ำมันเครื่องก็แนะนำใช้ตามนั้นก่อนแต่ถ้ามันหลวมค่อยทำไมครับขยับเบอร์ขึ้นท่านก็ไปไล่ทีละเบอร์ ล้างเครื่องก็ถามครูจังเลยครูใช้อะไรล้างครับก็บอกแล้วไงฮะใช้น้ำยาล้างเครื่อง ส่วนคนล้างคือใครพี่จ็อบนี้พี่ปุ้ยรับพี่ปุ้ยก็ทำจ็อบนี้โจทำก็ทำเดี๋ยวรถลูกศิษย์เจ้าของก็จะต้องทำไมครับเป็นคนล้างเอง เพราะนั้น ที่ถามครูมาครูขออนุญาตตอบท่านได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะตอบไม่ตรงใจของท่าน แต่ที่แน่ๆมันคือน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเบอร์เก้าสิบ ถ้าท่านจะอุตริ เอามาเติมในแทนน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่โดยทั่วๆไปเนี่ย ทั่วๆไปนะใช้อยู่เบอร์ลงท้ายด้วยสามสิบกับสี่สิบ ท่านก็ไปลองดูว่า พอเติมไปแล้วเนี่ย มันติดยากติดง่าย เดินเบาไหวไหม อัตราเร่งติดมือดีไหม แล้วเมื่อเครื่องยนต์มันร้อนเนี่ย มันหนืดดีไหม นะฮะคิดง่ายๆเลยนะครับ เอาน้ำเปล่ามานะ หนึ่งลิตร ใส่หม้อต้มตั้งให้ร้อนแล้วท่านก็เอาไม้พายเนี่ยตะหลิวทัพพีเนี่ยท่านก็คนน้ำเปล่าแม่งไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็คือน้ำเปล่าเพียงแต่ว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นน้ำเปล่าก็จะเดือดแล้วทำไมครับระเหยความหนืดแทบไม่แตกต่างกัน ทีนี้ท่านลองใหม่ถ้าลองน้ำเปล่ามาหนึ่งลิตร แล้วท่านก็ซื้อน้ำตาลทรายมาหนึ่งกิโล แล้วท่านก็ทำไมครับกวนก่อนกวนกวนให้น้ำตาลมันละลาย พอมันละลายปุ๊บมันจะเริ่มมีความหวานมันจะเริ่มมีความหนืดถูกไหมฮะ ท่านจะรู้สึกว่าเวลาท่านกวนไม้พายอ่ะไอ้ตะหลิวทัพพีมันจะเริ่มเป็นไงครับ หนืดขึ้น จากนั้นท่านก็ตั้งไฟเหมือนเดิมท่านก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรครับตังเมเหนียวเหนียวอ่ะ ท่านก็ลองคิดดูว่าจากเบอร์สี่สิบแล้วท่านกดไปน้ำมันเกียร์หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยร้อนแล้วรถท่านจะวิ่งออกไหม เพื่อให้ได้คำตอบที่แน่นอนนะไม่ต้องไปทำวิจัยที่ไหนท่าน ไปลองดูนะครับแล้วได้ผลประการใดท่านก็มาคอมเมนต์บอกครูด้วยว่า มันใช้ดีไหม <laughs> ครูก็จะได้อะไรนะได้ความรู้เป็นวิทยาทานจากท่านด้วย นะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ